สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหอ่ะ
สวัสดีครับ
ฝั่งนี้เขาไม่ยอมแพ้เลยนะคะ ให้ทักทายก่อน ให้ทักทายก่อน
สวัสดีนะครับ ผมมิกค์ ทองระย้านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไปบ่นทีหลังว่าเจ็บคอนะ ขอบคุณมากๆนะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห สูงมากขออนุญาตต้องมีระยะนิดนึงนะคะอ่ะพิธีกรดูเป็นคนแคระไปเลยตอนนี้เอาละค่ะ
ได้ฮะ
คุณมิกคะเห็นว่าแต่ช่วงที่มี
ครับ
Meet and Greet มีแฟนเอ่อมีแบบว่าจัดเซอร์ไพรส์ไปกับแฟนๆ ช่วงมีนา อัปเดตผลงานหน่อยตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆ ได้ติดตามบ้าง
ครับผมผลงานนะครับตอนนี้มีกำลังถ่ายละครอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับผมเรื่องเงากามเทพนะครับผมเป็นโรแมนติกดราม่านะครับผมอันนั้นกับร่วมงานกับน้องการณัฐชานะครับผมอันนี้ก็ใกล้ปิดกล้องแล้วนะครับผมเร็วๆนี้นะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยกับอีกเรื่องนึงครับเรื่องพงพยศนะครับผมเรื่องนี้เป็นละครพีเรียดนิดนึงครับผมย้อนยุคนิดนึงนะครับเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ครับผมร่วมงานกับน้องเจนี่ชยิสลาครับผมก็ติดตามชมกันด้วยฮะสองเรื่องฮะ
พร้อมมากแฟนๆ พร้อมติดตามไหมคะ ที่เขารอกันอยู่เอาละค่ะ
ขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นี้โชว์ชุดพิเศษเป็นยังไงบ้างคะ กับแบรนด์ Gizmo แล้วก็ผลิตต่างๆ ต้องถามคุณมิกก่อนเลยว่ากับ Gizmo นี้รู้จัก
ครับ
Gizmo มาก่อนไหมคะ
ก่อนหน้านี้รู้จักครับผมเพราะเราก็เคยเห็นส่วนมากเลยนะฮะที่เห็นชัดๆเลยคือในที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมที่เราไปไปเจอกันนะครับผมก็จะเห็น shelf ใหญ่ๆนะครับผม Gizmo ของเราก็จะแปะอยู่นะฮะบางที่ก็อาจจะหมดแล้วเพราะว่าขายดี
อ่า
นะครับผมก็เราก็จะเห็นกันอยู่แล้วแต่ว่า ได้มาใช้เนี่ยคือได้รู้จักกับ Gizmo ก็เลยแบบว่าได้ใช้ด้วย
ค่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นถามดีกว่า
ถูกต้องครับ
ปกติถ้ามีโอกาสอยากดู What in your bag แต่ว่าปกติ gadget ใช้อะไรบ้างคะ หลักๆ ในช่วงแบบไลฟ์สไตล์
ส่วนใหญ่น่าจะใช้เยอะนะฮะเพราะว่าด้วยชีวิตประจำวันของเรานะครับผมเราทำงานตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องการตัวช่วยเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวเราก็ใช้โทรศัพท์เยอะมันก็ต้องมีสายชาร์จ
อ่าฮะ
มันก็ต้องมีเอ่อ เอ่อเป็น car holder ติดรถหรือว่าเป็นใช่ครับเป็นอะแดปเตอร์หรือว่าเป็น
อะแดปเตอร์เนาะ
power bank ต่างๆนะครับผมก็ต้องต้องใช้เยอะครับ
ถ้าอย่างนั้น
ก็คือเอ่อมันจะมีหนึ่งเมตรเมตรห้าสิบและสองเมตรคือยาวที่สุด
อือฮึ โอเค โอเค
ผมจะใช้อันที่สองเมตรฮะเพราะว่าบางทีเราแบบเสียบอยู่เสียบอยู่ที่บ้าน
เพราะเราแขนยาวหรือเปล่า
มันก็ไม่ช่วยฮะในการใช้สายชาร์จนะฮะว่าเสียบที่บ้านเราสามารถแบบนั่งไกลๆแล้วเราก็เล่นโทรศัพท์ไปได้
โอเค อืม
ไม่ต้องแบบขยับเข้าไปใกล้ๆมากอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญคือเอ่อแม้จะสองเมตรแต่ว่าชาร์จได้ไว
โอเค อุ้ยเป็น fast charge ด้วย
ถูกต้องครับ
โอเค
ใช่ฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คงจะต้องเป็นอย่างที่ผมบอกไปเป็นเป็น
แบบ
car holder ที่แบบติดรถ
อ่ อ่ะเพราะว่าบางทีขับรถต้องดู
คือ
map ไปด้วย
ใช่ครับ ผมเป็นคนชอบขับรถเองด้วย เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยผมก็จะแบบติด จี พี เอส แล้วก็ติดไว้หน้ารถเลย และที่ชอบมากของ Gizmo เนี่ยจะบอกว่าทนทาน
อือหือแข็งแรง
ติดแล้วไม่ได้หลุดยากมากฮะ คือแบบแข็งแรง แล้วก็ตัวตัวตัวเขาเรียกว่าตัวตัวข้อของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบจับแล้วหลวมรถตกหลุมทีแล้วแบบปึ๊ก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 อะไรเงี้ย ไม่มีฮะ อันนี้คือแบบติดแล้วแบบแน่นเลย
นี่คือพูดแล้วเห็นภาพตามนะทุกคนนึกแล้วเห็นภาพตามก็คือเหมือนกับตัวแม่เหล็กที่ดูดใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
อ่ามันก็จะแบบแข็งแรงทนทาน
แข็งแรงมากใช่ครับผมแล้วยิ่งอากาศช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหม
อืม
บางอันเนี่ยติดแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเจออากาศร้อนคุณก็ละลายแล้วฮะร่วงลงมาแล้ว
เหลวลงมาเลยโอเคอ่ะก็มีทั้ง
ถูกต้องครับผม
car holder สายชาร์จได้ข่าวว่าสายชาร์จเวลาไปกองคนชอบยืมแล้วไม่คืนด้วย
ถูกต้องครับช่วงหลังก็เลยติดต่อ
เออ
คุณเดี่ยวกับคุณปลานะฮะคือผมขอแบบเป็นลังเลยได้ไหมฮะแล้วผมก็ไปแจกพี่ๆที่กองทุกคน
ค่ะ
happy ครับผมชอบมากใช่ครับ
อ่านี่ไงผู้นำเทรนที่แท้ทรูนะคะมาตรงนี้เลยอ่ะถ้าอย่างนั้นไหนๆก็พูดถึงพี่เดี่ยวแล้วร่วมงานกับทาง Gizmo บ้าง
อ่าก็ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณพี่เดี่ยวกับคุณปลานะครับแล้วก็หลาย ๆ ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมที่เลือกผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็คือพอเราได้มาอยู่กับ Gizmo เนี่ยเราค่อนข้างแบบได้เข้าใจจริง ๆ ว่า Gizmo เขาเอ่อเป็นห่วงแล้วก็เลือกของที่มีคุณภาพจริง ๆ นะครับผมเพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่สินค้าที่เราเอามานะครับผมหนึ่งเลยคือเราเลือกคุณภาพก่อน ถ้าเกิดแบบเราเอามาแล้วใช้ครั้งสองครั้งพังเนี้ยไม่ได้ละหรือว่าบางทีแบบเราต้องเลือกอันที่มันดีจริง
ค่ะ
และราคาก็น่ารักจริง ๆ ถูกต้องครับให้คนแบบว่าจับต้องได้นะครับผมและสองเลยนะฮะที่ผมมาอยู่แล้วเนี่ยผมสังเกตเห็นชัดมากๆเลยคือเราพัฒนาตลอดครับเพราะว่าหลาย ๆ คนนะฮะลูกค้าหรือว่าคนใช้เนี่ยบางคนใช้สินค้าไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
บางคนอาจจะยกตัวอย่างเช่นสายชาร์จบางคนชอบสั้นๆ
อ่ะใช่
บางคนชอบแบบยาวๆหรือว่าเป็น power bank บางคนชอบอันใหญ่ๆชาร์จได้หลายรอบบางคนชอบแบบอันเล็กๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น Gizmo ของเราพัฒนาเรื่อยๆครับเราผลิตของให้เหมาะกับคนใช้เรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการสินค้าแกดเจิตที่ดีนะครับผมคุณต้องเลือก Gizmo ครับ
โอ้โหสุดยอดปรบมือค่ะไม่ธรรมดานี่เลยทีนี้เรามีข่าวดีมากับแฟนๆของ Gizmo ทุกๆคนด้วยอ่ะข่าวดีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณมิกค่ะเชิญมาร่วม
ครับ
Witness นะคะกับภาพประวัติศาสตร์ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Gizmo ของเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะแบบเปลี่ยนอย่างนี้อาบน้ำก็ต้องพกเข้าไปด้วยทานข้าวหรือว่าจะทำกิจกรรมต่างๆใช่ไหมคะติดมือตลอดเพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์
ครับ ถูกต้องฮะ
ป้องกันสามชั้นด้วยอ่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็ผมได้ test แล้วจริงๆครับ
อืม
สังเกตดูเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าได้ดูจะเห็นว่าทั้งค้อนทุบทั้งแบบอะไรขวด
อ่ะกุญแจขูดใช่ไหม
กุญแจขูดใช่ครับผมอันนั้นคือเราถ่ายทำจริงๆแล้วเราก็แบบทดลองจริงๆครับคือมันไม่มีรอยเลยแม้แต่นิดเดียวฮะ
อืม สมบุกสมบันขนาดนี้ยังเรียกมือถือได้อีกนะคะนะคะอ่ะและที่สำคัญประกันหนึ่งปีด้วย
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับผมรับประกันหนึ่งปีด้วยครับอันนี้ดีมากฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นลองโยนดูไหมคะเผื่อจะให้คุณเดี่ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลย
คือเราต้องใส่โทรศัพท์ก่อนไหมฮะ
ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ มีปัญหาก็คือติดต่อทาง call center ของเราได้เลย
ใช่ครับ
ที่สำคัญวันนี้เราไม่ได้มีแค่ฟิล์มกันกระแทกตัวนี้เท่านั้นนะคุณบิ๊ก
ครับผม
ค่ะ เรามีตัวสายชาร์จด้วย ซึ่งปกติเราพกมือถือใช่ไหมคะ มีบางทีอาจจะมีแท็บเล็ตด้วยมีอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ย
ครับ
บางทีเรามีเต้าเสียบแค่อันเดียวอะชาร์จไม่พอนะ
ไม่พอครับผมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ Gizmo ของเรารับฟังความเห็นของทุกคนนะคะอะแดปเตอร์ของเรามี สอง พอร์ตชาร์จอยู่ด้วยกันอ่าเพราะฉะนั้นจะชาร์จแท็บเล็ตไปพร้อมกับมือถือเอาไว้อ่านบทก็ทำได้แล้วนะ
อ่ะอยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้บอก
มัน ผมมาอ่ะก็ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ที่ทำให้งานนี้วันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ Gizmo หน่อยนะครับ ก็ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ที่ช็อป สาขาตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปครับ
อ่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับผลตอบรับของลูกค้า
ก็โอเคครับ ก็ถึงได้มีงานวันนี้อ่าแล้วก็ได้น้องมิกมาเป็นพรีเซนเตอร์ยอดขายก็ปังๆ
โอ้ยสาธุครับ
ขึ้นครับ
อย่างในเรื่องราคาเป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อราคาของเราลูกค้าทุกคนสามารถซื้อหาได้จับต้องได้ง่ายครับ
ครับ
ราคาหลักร้อย ยิ่งหัวหัวปลั๊ก สินค้าตัวใหม่ของเรามีมอกด้วยนะครับอ่าเป็นหัวปลั๊กแล้วก็มีสาย ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ ในราคาหลักร้อย ได้มอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลครับ เรื่องชาร์จ
ราคาเบาแต่ปลอดภัย
ครับ
ถูกต้องครับ ร้อยกว่าบาทได้มอกแล้วรับประกันปีหนึ่ง
อ่าอย่างวันนี้เปิดตัวอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งคืออะไรครับผม
ครับ ก็
ฟิล์มป่ะหรือว่า
ฟิล์ม
อ่าฟิล์มมันก็จะมีฟิล์มกันรอยนะครับ ที่น้องมิกถือเมื่อกี้นี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ก็สู่ เอาเข้าตลาดเรียบร้อยแล้วก็กำลัง ขายอยู่อ่าก็ผลตอบรับก็โอเคครับ
ถามว่าทำไมจะต้องเป็นมิกครับผม
ถามคำถามที่ตอบยากมากเลยนะ
ถามไหมครับพี่ตา
อ่ะแค่แกล้งมิกไม่ยืนอยู่พูดได้เลย
อ๋อก็พอดีเลือกน้องมิกก็ไม่รู้เป็นไรนะ ลูกน้องเอามาเสนอชื่อมาหลายคนมากเลยนะ
ครับ
เยอะมากเลยดาราก็มาถูก เหมือนกับฟ้าลิขิตอะไรอย่างที่พี่ปิ๊อีจันพูดนะครับก็ถูกชโลกอ่ะเฮ้ยพี่มิกมิกก็โอเคนะเอ่อเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งช่องเจ็ดด้วยตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นของแมสของของคนแบบทั่วไปด้วยทั่วประเทศด้วย ผู้บริโภคใช่ใช่ครับ
โอ้ได้อยู่ได้ปีหน้าอีกแล้ว
ผมยืนต้องยืนนวดไว้ก่อนนะ
ปีหน้าอยู่นะเออมิกรู้สึกไงบอกว่าพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วกระตุ้นยอดขายทั้งในเซเว่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับดีใจครับผมเรียกว่าผมผมมามาร่วมมือกันดีกว่านะครับผมมาร่วมมือกันดีกว่าครับก็อยากให้อยากให้แบบ ยอดขายพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้อย่างที่คุณเดียวบอกว่าเราเข้าห้างแล้วนะฮะมีช็อปที่ห้างนะครับผมตามเซ็นทรัลตามแล้วก็ที่นี่ก็ฟิวเจอร์ก็เพิ่งเปิด
ชั้นสองชั้นสองเพิ่งเปิดเมื่อวานเลย
ชั้นสอง เมื่อวานวันแรกนะครับผมก็คนเยอะเลยใช่ไหมฮะ
คนเยอะเลย
ดีครับ
ถ้าถามว่าเรื่องอุปกรณ์อย่างเงี้ย accessory ไหนที่มีขาดไม่ได้สายชาร์จหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นกับชีวิตแค่ไหน
ความจริงหลายอย่างครับทั้งสายชาร์จด้วยแล้วก็ Gizmo เราก็มีเคสโทรศัพท์ด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้ก็มีเอ่อฟิล์มกันรอยนะครับผมเป็นฟิล์มกระจกนะฮะก็ถ้าใช้ทุกอย่างได้ก็ยิ่งดีนะครับผมแล้วก็คุณคุณเดียวจะได้แบบให้ผมต่ออีกหลายปีไงฮะใช่ไหม
เดี๋ยวเซ็นเลย
แสดงว่า
เดี๋ยวเซ็นเลย
อ่
เอาต่อเลยเหรอ
เดี๋ยว
เอา
า
เซ็นเลย
ต่อสัญญาณนี้ได้ด้วยเหรอ โอเค อยากให้ฝากว่าตอนนี้ถ้าจะหาซื้อหาซื้อได้ที่ไหนแล้วก็เป้าหมายการตลาดในอนาคตเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ตอนนี้ก็หาซื้อง่ายนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ซื้อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องรอห้างเปิดแล้วนะครับ พวกสายชาร์จหัวปลั๊กและ gadget ดีๆ ก็จะอยู่ในเซเว่นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีนำเข้าไปนะครับ หรือสะดวกมาที่ห้าง ไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์พาร์คที่นี่หรือเซ็นทรัลเดอะมอลล์เมกะบางนาอะไรเรามีหมดนะครับ ก็เป็น DeFi ไอ ซี ที Gizmo Shop นะครับ ที่ที่เปิดอยู่นะครับ
ให้ให้มิกยืนยันถูกแต่ดีแล้วมีจริง
อืม
ครับผมฝากสินค้า Gizmo นะครับผมของราคา ราคาไม่แพงนะครับผมจับต้องได้นะครับผมแล้วก็ทุกสินค้านะครับผมเรามีคุณภาพนะครับผมดีจริงครับผมหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับผมฝากกันด้วยครับ
โอเคครับเดี๋ยว insert คู่กันก่อนครับยืนคู่กันก่อนถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปคู่กันก่อนครับ
<laughs>